การชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมีวิธีการในการชำระอย่างไร สวัสดีทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นเนี่ยเราเคยพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็มีหน้าที่ชำระภาษีณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ท่านอาศัยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเขตเทศบาล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยาหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ซึ่งภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษี ชำระภายในเดือนนะครับ ภายในเดือนเมษายน หรือภายในระยะเวลาที่มีการขยายออกไปตามมาตรา 14 นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ท้องถิ่นเขาจะขยายออกไปนะครับ โดยการชำระเนี่ยท่านไปชำระด้วยตนเองณสำนักงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น หรืออาจจะชำระทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับก็ได้นะครับ โดยการส่งธนาณัติตั๋วแลกเงินไปรษณีย์เช็คธนาคาร หรือเช็คที่ธนาคารรับรอง สั่งจ่ายให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนั้นตั้งอยู่ และก็ให้ถือว่าวันที่หน่วยงานเขาได้หน่วยงานให้บริการไปรษณีย์ได้ประทับตราลงทะเบียน ตรงนี้เนี่ยให้เป็นวันที่ชำระภาษี หรือโดยการชำระผ่านธนาคารหรือโดยวิธีการอื่น แล้วก็ให้ถือว่าวันที่ธนาคารเนี่ยได้รับเงินค่าภาษี หรือวันที่มีการชำระค่าภาษี เป็นวันที่ชำระภาษีนะครับ และในการชำระภาษีเนี่ยก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ในการที่จะชำระภาษี โดยสมัครขอใช้บริการรับชำระภาษีท้องถิ่นข้ามธนาคาร บนระบบบัญชีคอมพิวเตอร์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สาขาของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการชำระภาษีให้กับผู้ชำระภาษี ไปชำระภาษีผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่การชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขาที่ตู้ ATM อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งและโมบายแบงกิ้งเป็นต้นนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับ